ครับวันนี้ เกมการเล่น วิเคราะห์ฟันธง
ฟอร์มดีครับ โดยเฉพาะความสามารถเฉพาะตัวนักเตะดีครับเพียงแต่ว่า เรื่องของ speed เรื่องของแรงต้องบริหารให้ทั่วทั้งเกม ตอนท้ายๆครึ่งแรกมีแผ่วนิดนึง ครับแต่ว่าก็อาศัยความสามารถเฉพาะตัว แล้วก็พลิกสถานการณ์ได้ผมว่าโอเค
คะแนนวันนี้ให้เต็ม10ให้
ผมว่าให้สัก 7.5 แล้วกัน นะครับ ในเรื่องบางจังหวะ ยังมีเรื่องของการลังเลบางจังหวะ แล้วก็ การให้บอลยังช้านิดบางจังหวะบางช่วงนะครับแล้วก็ บางทีบางโอกาสก็ไม่เน้น อาจจะมองทั่วๆผมว่าโอเคนะ แต่ว่าการเข้าทำหลากหลาย ผมว่าชอบในเรื่องของว่าการเข้าทำ
เล็งกันเองเล็งกันเอง